ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ไหน นักสู้เผด็จการ เป็นเรื่องเท่ไปซะงั้น ใครบอกรัฐประหารไม่มีข้อดีอะไรเลย สงสัยต้องกลับไปคิดใหม่แล้ว เพราะเจอข้อดีแล้วอย่างน้อยหนึ่งข้อ ที่สำคัญกลุ่มที่บอกว่าตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตย ยอมรับกันทั่วหน้าว่ารัฐประหารดีจริงๆ เอาไปใช้ประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้งได้ครับ แล้วมันใช่ไหมล่ะ แข่งกันอวดว่าได้รับผลกระทบจากการรัฐประหาร ราวกับว่าใครกระทบมากกว่าจะได้รับคะแนนเสียงมากกว่าอย่างไรอย่างนั้น แข่งกันอวดว่าใครเป็นนักสู้เผด็จการมากกว่า มากกว่าก็เจ๋งกว่า เรื่องพิธาลิ้มเจริญรัตน์บอกตัวเองได้รับผลกระทบจากการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี่ก็เช่นกัน กลายเป็นเรื่องดราม่าไฟลามทุ่งในโซเชียลอย่างรวดเร็วรุนแรง ตอนแรกก็งงๆว่าเรื่องพิธาเดินทางกลับไทยมางานศพพ่อ มันก็แค่เรื่องธรรมดา ใครรื้อฟื้นมาทำไม ไม่เห็นจะเกี่ยวกับการเลือกตั้งตรงไหน ไปดูต้นตอ อ้าว พิธาเปิดประเด็นเอง ชงเอง กะจะกินเอง เพิ่งรู้ว่าตอนนี้ก้าวไกลกับเพื่อไทย เขาแข่งกันโฆษณาว่าใครได้รับผลกระทบจากการรัฐประหารมากกว่ากัน แต่ดูแล้วก้าวไกลเป็นรองอยู่หลายขุม เพราะเสี่ยอ้วนภูมิธรรม ทวิตข้อความรัวๆมาพักหนึ่งแล้วว่า เรายังเป็นพรรคต่อสู้กับเผด็จการ และติดคุกมามากกว่าคนของพรรคการเมืองใด คนของเราโดนมาแล้ว ในข้อหากบฏและล้มล้างการปกครอง แต่ไอ้ที่ติดคุกไม่เห็นจะเกี่ยวกับรัฐประหารตรงไหน บุญทรงเตริยาภิรมย์ ภูมิสารผล คุกเพราะการอภิปรายไม่ไว้วางใจ หมอวรงค์เดชกิจวิกรมตอนนั้นเป็นสสประชาธิปัตย์ ตอนนี้เป็นหัวหน้าพรรคไทยภักดี ลากไส้รัฐบาลเพื่อไทยสร้างสภา ลากทุกขดแทบไม่เหลือให้ลาก หลักฐานเอกสารพระเรือเกวียน พวกสมัครสสเพื่อไทยตอนนี้แหละ เป็นคนยกมือให้บุญทรงรอด ไว้วางใจให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ต่อ เรื่องมันก็เดินตามรัฐธรรมนูญครับ หมอวรงค์ส่งเรื่องต่อให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพื่อให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองฟัน ปปช.มีมติเป็นเอกฉันท์เจ็ดต่อศูนย์ชี้มูลความไปพร้อมกับภูมิสารผลที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ยังมีพวกอีกยี่สิบเอ็ดรายโดนเป็นหางว่าว ข้อหาก็ชัดเจนทุจริตต่อหน้าที่ในการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี ในโครงการรับจำนำข้าว และมันเกี่ยวกับรัฐประหารตรงไหน หลังจากนั้นเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำพิพากษาคดีจำคุกบุญทรงและภูมิ ไหนเผด็จการ ถ้าคำพิพากษาของศาลเป็นเผด็จการ คดีที่ทักษิณยิ่งลักษณ์หลุดไปก็เป็นคำสั่งของเผด็จการสิครับ มั่วไปใหญ่ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ยอมรับกันว่ารัฐบาลระบอบทักษิณโกงบ้านกินเมืองเอาไว้มากมาย ทั้งทั้งที่หลักฐานทนโทษคนโกงก็ยังอยู่ในคุก กลับมาที่พิธา โซเชียลเขาไปขุดคำให้สัมภาษณ์ของพิธาสองครั้งมาเทียบกัน ให้สัมภาษณ์สรยุทธ์ก็เล่าว่า หลังจากเกิดการยึดอำนาจได้เดินทางมากับเครื่องบินของคณะที่ไปประชุมที่องค์การสหประชาชาติมาลงที่กองทัพอากาศแล้วถูกกักตัวข้ามวันจนไปงานศพพ่อไม่ทัน ซ้ำยังถูกอายัดบัญชีจนทำให้ต้องวิ่งวุ่นหาเงินมาจัดงานศพ แต่พิธาเคยให้สัมภาษณ์กับแหม่มสุริวิภาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงเรื่องเดียวกันนี้ว่า หลังจากเครื่องลงที่กองทัพอากาศแล้วถูกกักตัวอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงแต่ก็ไปงานศพพ่อทัน เขาเลยสงสัยว่าตกลงทันหรือไม่ทัน พิธาเอารูปภาพงานศพมาเฉลยสรุปว่าทันทันครึ่งไม่ทันครึ่งก็เป็นการตอบคำถามที่ชาญฉลาดมีทั้งทันและไม่ทันพ่อเสียชีวิตลูกต้องมางานศพจะกลับมาด้วยวิธีไหนแต่ทันหรือไม่ทันเป็นเรื่องน่าเห็นใจแต่มันไม่ใช่สาระสำคัญกับเหตุการณ์ณปัจจุบัน เพราะเรื่องที่ต้องพูดถึงคือการปั้นเรื่องให้ตัวเองเป็นนักสู้เผด็จการต่างหาก ในอดีตมีนักสู้เผด็จการเยอะครับ ดูเตียงสิริขันธ์เป็นตัวอย่าง ยืนหยัดต่อสู้กับเผด็จการอย่างจอมพลป.พิบูลสงครามยันพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อยู่นานนับสิบปี โดยไม่กลัวเกรงสุดท้ายต้องแลกด้วยชีวิต คนรุ่นหลังต่างยกย่องนั่นคือของจริง คนเดือนตุลาหลายๆคนก็เป็นนักสู้เผด็จการ เผชิญหน้ากับถนอมณรงค์ประภาสได้อย่างน่ายกย่องเช่นกันครับ หลายคนเสียชีวิตไปหลายคนยังมีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ และปัจจุบันในนั้นหลายคนกลับรับใช้เผด็จการอย่างทักษิณอย่างน่าชื่นตาบานแล้วเอาแต่ท่องว่าข้าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย ฉะนั้น พรรคเพื่อไทยรวมถึงพิธายังห่างไกลกับคำว่านักต่อสู้เผด็จการ กรณีของพรรคเพื่อไทยนั้นมีส่วนให้เกิดรัฐประหารเพราะคอร์รัปชันกันอย่างกว้างขวาง ตัวต้นเหตุจึงไม่น่ายกย่อง ส่วนพิธายังละอ่อนเกินไปที่จะเรียกว่านักสู้ แปดปีรัฐบาลประยุทธ์เทียบชั้นเผด็จการในอดีตไม่ได้เลยครับ ถ้าจะเป็นเผด็จการต้องเรียกเผด็จการหน่อมแนมดูจะเหมาะสมที่สุด เผด็จการอะไรโดนด่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้แต่มองตาปริบๆทำอะไรคนด่าไม่ได้เลย ฉะนั้นการสร้างตัวตนว่าเป็นนักสู้เผด็จการแข่งขันกันในเวลานี้ มีเป้าหมายเดียวกัน คือแย่งคะแนนนิยมเพื่อชัยชนะในการเลือกตั้ง ใครอยากได้นักการเมืองสร้างภาพก็เชิญครับ มีให้เลือกเพียบ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ